สวัสดีครับวันนี้ครูมนตรีนะครับจะมารีวิวฝรั่งแตงโมนะครับครูคิดว่าฝรั่งชุดนี้เป็นฝรั่งแตงโมที่ดีที่สุดเท่าที่ครูเคยทำมานะครับอันนี้คือฝรั่งแตงโมนะครับเป็นฝรั่งที่แก่จัดพอดีนะครับก็คือชุดนี้เป็นชุดที่มีการเก็บในระยะที่มันแก่จัดก็คือผิวเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของสีขาวๆใสๆนวลๆแล้วก็มีสีแดงๆเป็นเม็ดสีที่เราเห็นได้เลยนะครับนี่คือฝรั่งแตงโมที่ เก็บแบบแก่จัดแล้วก็รสชาติหวานแบบหวานมากนะครับคือจากที่วัดให้ดูในคลิปก่อนหน้านี้คือประมาณ16เบกนะเดี๋ยวผ่าให้ดูเลยนะครับ นี่ดูเลยนะครับนี่คือ สีแบบ แดงแป๊ดเลยนะฉะนั้น ฝรั่งแตงโมเนี่ย ครูบอกเลยว่าหลายๆคนคิดว่าอาจจะเป็นฝรั่งที่เม็ดเยอะนะแต่บางลูกนะครับถ้าติดลูกในกิ่งที่ตั้งๆเป็นกิ่งกระโดงอ่ะลูกทรงผลมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนื้อในมันจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าไอเนี่ยคือแตงโม นะครับแล้วก็รสชาติดีแน่นอนถ้าเก็บในระยะแก่จัดแบบนี้คือฝรั่งต้นนี้ แตงโมชุดนี้ทั้งหมดเลยนะ ครูได้ลองปรับเปลี่ยนการปลูกจากเดิมที่เป็นแบบเคมีนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาใช้อินทรีย์ก็คือไม่ใช้สารเคมีเลยโดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่คิดค้นขึ้นมาเองแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับมันก็เลยทำให้ฝรั่งเนี่ยมันได้รสชาติความหวานที่แบบ หวานเข้มมากอะ่ะคือก่อนแรกก็ตกใจเหมือนกันนะไม่คิดว่ามันจะหวานสู้กับแบบเคมีได้แล้วก็หวานแบบเข้มข้นมากขนาดนี้ นะครับฉะนั้นชุดต่อไปเดี๋ยวครูจะรีวิวให้ดูเรื่อยๆว่า สูตรปุ๋ยสูตรเนี่ยที่ครูคิดค้นขึ้นมาเนี่ยมันสามารถทำให้ฝรั่งหวานได้ฉะนั้นไม้ตัวอื่นสามารถใส่ได้แน่นอนนะครับ ฝรั่งยังแดงขนาดนี้นะมะม่วงเอยอะไรเอยคือใส่ได้หมดนะครับเพราะมันเป็นสูตรปุ๋ยที่ เป็นพื้นฐานของพืชทั่วๆไปอยู่แล้วล่ะ นะครับฉะนั้น นี่เลย นะฝรั่งอินทรีย์นะครับนี่คือสามารถแดงได้ขนาดนี้นะเดี๋ยวตอนนี้ก็คือมีคนสนใจเกี่ยวกับปุ๋ยตัวนี้เยอะมากนะครับนี่คือครูกำลังทำการผลิตอยู่นะครับกำลังทำการหมักเพิ่มนะครับเพราะว่ามีคนสนใจเข้ามาเยอะมากเลยนะเดี๋ยวก็ ใครที่สนใจเพิ่มก็คือพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวครูจะ พร้อมเดี๋ยวจะทักไปทาง inbox อีกทีหนึ่งของแต่ละคนเลยนะครับที่พิมพ์คำว่าสนใจไว้นะนี่คือฝรั่งแตงโมแบบอินทรีย์นะครับเดี๋ยวครูจะชิมให้ดู นี่ขนาดกินเม็ดมานะ นี่ขนาดกินเม็ดนะครับ คือบอกเลยว่า มันหวานมากหวานมากจริงๆนะมันอาจตอนนี้อาจจะมีใครหลายๆคนนะครับ ที่กำลังอิจฉาครูอยู่นะแต่ตอนนี้คือมันมีน้อยจริงๆนะครูยังไม่สามารถ ส่งขายส่งจำหน่ายส่งแจกให้กับพวกเราได้ทุกๆคนนะครับเพราะนั้นมันมีน้อยนะเดี๋ยวรีวิวให้ดูก็แล้วกันนะครับ อร่อยมากบอกเลยอร่อยมาก หวานมากจนนี้ลูกชายชอบมากเลยนะครับอร่อยอร่อยอร่อยมาก แล้วตัวนี้นะครับ ครูใช้ถุงชุนฟงในการห่อก็คือ ถุงที่เราใช้ห่อมะม่วงนั่นแหละ นะครับห่อ โฟมกันกระแทกหนึ่งชั้นแล้วก็ใช้ถุงห่อมันก็เลยลักษณะผิวก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับขาวๆใสๆนวลๆอย่างนี้แล้วก็แบบ รสชาติหวานจับใจเลยนะครับ หวานมากหวานจริงๆนะครับ โอเควันนี้ครูมนตรีนะครับก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้บ๊ายบาย